ดึงค่ะดึงดึงดึง สิบสามไร่ สิบสามไร่ปลูกสองมือ ค่อยเบิ่งสิหดน้ำจักมือนี่คนคน คนปลูกคนหดน้ำคนเดียวกัน จ้างเหมา โน่นอยู่ทางโน่นอีกสอง ถือสายคนหนึ่งอีกคนหนึ่งยืน ยืนเบิ่ง
โอ้ไม่ยืนเบิ่งให้ยืนคุมสายเลย
เนี่ย พอแล้วก็ประมาณนี้ เบิ่งทายให้เบิ่งภาพรวม พื้นที่สิบสามไร่ เอาละสุดแวบๆ เอามานี่ นี่ท่อนอ้อย รถคันใหญ่เกิน เขาบ่ฮอด คันแท้ ต้องอาศัย ซับใส่เอาหัวสน ประมาณเมตรหนึ่ง สนละสองลำ นี่แถวหนึ่ง เสร็จแล้ววางขามลงไป ถึงเว้นคงจะหอดต้นมะขามผุนละหมองเศร้าห่ม